ทำไมมันไม่กิน ทำไมมันไม่นอน ไม่กินไม่นอนอ่ะนั่งเฉยๆอ่ะทำอะไร ทำไมไม่นอน ฮะมันไม่กิน ไม่กินเลย นมก็ไม่กิน นอนก็ไม่นอนอ่ะนั่งบ่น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 เฮ้ยอ่ะยิ้มให้กล้อง ไม่กิน ไม่นอน อ๋อดูหน้ามันสิควรเต็มหน้าเลย ดู เด็กดู เออ ทำไมมุนินไม่กินนะ อ๋อดูอะไร อะไรวะละวะละวะ ฮะ มันไม่กิน มันไม่นอน ดูปากคนขี้บ่นปากคนพูดมากเป็นอย่างนี้แหละ ริมฝีปากมันจะบางๆใช่ไหมไหนดูดูปากมันที่ ดูดูที่มีแต่รอยข่วนเลยเห็นไหมข่วนหนึ่ง ข่วนสองสามไหนล่าสุดตรงแก้มอีกนี่เต็มเลยให้ยายดู โอ้ มันไม่กิน แล้วมันก็ไม่นอนอ่ะอุ่นเลย อ่ะอุ่นอุ่นเอ้ยย้อยอ่ะพี่เมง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  เอาไม่กินไม่นอนน้ำลายไหลย้อยเลยอ๋อป๊าป๊าไม่เช็ดให้เลยอ่ะน้ำลายผมนี่ฮะ ฮะเด็กดื้อจริงๆนะ อ่าดื้อไหมอ่ะบนบนบนดูรอย อร่อยควรเต็มเลยอ๋อ อ๋อ